สวัสดีครับมาดู แนวทางคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็น 2 ตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ผมจะยืนใช้ล่าง 1 เป็นหลักนะครับ ผมจะยืนใช้ล่าง 1 เป็นหลักนะครับ มันมี 2 รอบไต้หวันกับเกาหลีนะครับ ส่วนเลขในไลน์กลุ่มนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ก็ลงไว้นะครับ จะเป็นเลขเดียวกันมาทั้งเห็นแล้วนะครับ คู่ไต้หวันกับเกาหลีนะวันที่ 24 นะครับ 2 ตัวล่างนะครับ เลขกลางคือ 28 ครับ ขึ้น 24 ตัวคือ 28 บวก 24 ได้ 52 นะครับ ลง 24 ตัวคือ 28 ลบ 24 ได้ 04 นะครับ เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ บางท่านอาจจะตัดทิ้งบางตัวครึ่งตัวตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงให้ครับพอดีติดปัญหาว่าไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมมันลงไม่ได้ระบบมัน error ครับ ส่วน ใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งวันกันเฉลี่ยก็คือจันทร์กับอังคารเป็นหลัก นะครับ ส่วนมันมี2รอบคือเช้าบ่ายนะไต้หวันถูกคือหยุดนะครับไต้หวันไม่ถูกทบมาที่เกาหลีนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละ600 บาทนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ส่วนแนะนำเล่นมีทุนอยู่จำนวนหนึ่งครับ คือมีทุนหมายถึงว่ายังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดหรือครั้งที่หลุดนะครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน1วันนะครับรอเลขมันถูกแล้วค่อยอัดช่วงถูกครับเพราะช่วงถูกคือช่วงที่ได้กำไรนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับเลขของวันพุธนะครับ